ขอเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใย ประชาชนมาก เมื่อสักประมาณอาทิตย์หนึ่งมาแล้ว ทรงทอดพระเนตรข่าว น้ำท่วม ทอดพระเนตรถึง5 ชั่วโมงเต็มๆแล้วเสร็จแล้ว คงจะเป็นเพราะทรงเครียดดูแล้วเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ทรงรักประชาชน เหมือนลูกหลานจริงอย่างจริงๆและเมื่อเห็นราษฎรทุกข์ ก็ทรงทุกข์ด้วยทุกข์เหลือเกิน แต่ท่านเป็นคนที่ไม่ค่อยรับสั่งเพราะฉะนั้นจึงออกมาในอาการที่ว่า ทรง มีอาการป่วยต่างๆเช่นว่ามีเลือดออกเป็นต้น ก็วันนั้นก็ฉุกละหุกพอสมควรแต่ตอนนี้ก็ คงเข้าสู่สภาพปกติแล้ว แต่ว่า หมอเขาก็ยังหาแผลไม่ได้ว่าตรงไหน ที่เลือดออกเขาส่องกล้องเข้าไปแล้วก็ยังไม่เจอ ตอนนี้ก็เลยต้องเฝ้าดูพระอาการอยู่ แต่อยากให้ทราบว่า ใจพระองค์ท่านน่ะ อยู่กับประชาชนเสมอ